อยากไปเด้อันเฮากะ
รู้สึกว่ามาเฮ็ดแล้วพี่สองเอาซื้อเอาหยังมาเฮ็ดแล้ว
อันเฮา
ต่อมารู้สึกว่ามันดีตั้งแต่คืนเพิ่นมาก็สังเกตทางที่สองเพิ่นอยู่เพิ่นก็ดีขึ้น
อ๋อ
น้องนุ่งลูกหลานเพิ่นก็ดีคือกัน
เอออันนี้เขาก็เลยว่า
โอ
บ่ถึง้กับว่า
นี่เจ้าของก็บ่มีหยังบ่มีเงินพี่น้องก็เลยว่าเออ
บ่ถึงกับว่าอันนี้ดอกแต่ว่า รู้สึกว่ามันขับเคลื่อนขึ้นมาดีนะ
อัน
อืม
แล้วลูกชายข่อย
หนี้สินกับหนี้สินบ่มีแต่มีแต่อันอยู่โรงจำนำก็เลยว่าคืออยากไปแล้วก็ไปได้ไป
นั่นก็จากที่เฮ็ดงานประจำธรรมดาแล้วบัด
อืม
ก็มื้อนั้นก็จุดธูป
เดี๋ยวนี้เงินก็ มีแต่พ่อกินพ่อใส่ถูๆไถๆหาลางเที่ยก็ซอดยืมหมู่
อืม
บ้านนี้ก็ได้เฮ็ดงานพิเศษ
โอ้
ได้เฮ็ดงานวันที่3วันที่16เมษา
อืม
เอาซื้อมานี่วันที่15มีนาเนาะ
ค่ะ
15มีนาแล้ว16เมษาเพิ่นก็เฮ็ดงานพิเศษเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ดีขึ้นแม่ มันก็ดีขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าผมแต่ก่อนผมได้ยืมเงินหมู่ใส่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ยืมก็ได้เฮ็ดงานตัวนี้ประจำแล้วเขาเสียมาก็เลยว่าบ่ต้องเด้ออยู่งานประจำซะก่อนให้เป็นต่อไปเฮาก็สิรับเหมาได้เองก็เลยว่า
อ่า จ้าโอ้ก็เลยที่มาที่อยากมาจำศีลภาวนาอยู่นี่เนาะ
แม่ล่ะพี่สองนี่ลูกเพิ่นก็ได้เพิ่นกลับไปนี่ลูกเพิ่นก็ได้แต่งงานบักอย่างใหญ่เลยเด้แล้วก็ลูกเพิ่นก็ได้ซื้อคอนโด
อืม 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 ค่ะ
น้องสาวเพิ่นก็มีงานมีการก็คือดีขึ้น
ค่ะโอ้
พี่สองนั่นว่าเสียเงินไปจ่ายค่าหยังเขา100,000
อืม
ตาอยู่หัน2 เดือนแล้วก็เพราะว่าเฮ็ดนี่ปึ๊บหลังจากนั้นบ่ทันโดนแล้วก็ได้เงินแสน
โอ้ได้เงินแสนไปโปะนี่เลย
แม่
โอ้ที่มาที่ไปก็เลยอยากมาจำศีลภาวนาอยู่นี่เนาะ
พี่สองก็ไม่รวยอยากให้มากคือหยังเลย
อืม
อันนี้สิไปถือศีลอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้กะว่าอยากไปถือศีลตั้งใจสิไปถือศีลอยู่แล้วว่าสิไปแถวๆบ้านนะที่อันนี้คุยเขาคุยให้ฟังกันเลยเออถ้าไปเป็นหยังว่าซั่น
อืม อืมก็เลยได้มาถือศีลไก่บ่เนี่ย
ก็เลยอยาก มา
อืม
ก็โอ้ทดสอบข่อยก็เนาะอ้อมโลกมาถึงจนตะวันตกดินเนาะ
อืม อืมอืม
เออ
ก็ถือว่ามีความมานะเต็มที่ โทรหาตั้งแต่เช้าจนค่ำมับยังทันได้ฮอดถ้ำมาจอกอยู่
โอ้ยเงือดหลายข่อยก็เงือดข่อยก็บ่เคย
เนาะ
มารู้เรื่องนี่เด้อค่ะ
อ่า
GPS ก็บ่รู้เรื่อง
จนมาถามเจ้า
เออ
มารู้เรื่อง
ว่ามากุมภาวะปีโรดบอกที่ถาม
ตำรวจ
อ่า
เอาถามเพิ่นอีกดู
อ่า
อ่ะมันบอกให้ไปมันบอกว่าพอมาถึงตัวมัน
อยู่อั่นห้วยเกิ้งนี่แหม
ห่วยจนแอดจนเว้าซะบางแล้วซะจนแอดคันแขวว่าเท่าไปป๊า
ที่จะ โอ้ข้อยก็บ่เคยจักเที่ยเว้าบ่ได้ว่าจังซั่น
ด FC จังใดคือโทรคักโทร
ถ้าไปขนาด
อ่า
พากันไปด้านวัดด้าน
หวัดดี
เออ
พระอินทร์ที่มุกดาหารยังบ่
ลูก
อ่า
ก็จนว่าอัน
แม่นแสดงว่าเพิ่นลองใจคักอยู่ดิ
เออ
เพราะปกติแอดเขียน
ข้อยคือจะได้มีเงินแสนเงินล้านก็มานี่แหล้ว
เอ่อ บ้านโคกสว่างตำบลบะยาวอำเภอวังสามหมอ
โอ้ยข้อยก็พิมพ์
ไม่ผู้ใดโทรถามอีกดิเขาเจ้าก็ฮอดวัดคู่ขู่คู่คนอยู่ดิ
ว่า แม่น พิมพ์แล้ว
อืม
ทั้งพิมพ์ทั้งเว้า
ทั้งพิมพ์ทั้งเว้ายังก็บ่เคยแล้วไปใส่ก็บ่เคยไปที่ไปอุดรก็ตั้งก็ไปได้ไปฮอดอันที่
เออ เนาะเออ
จนว่า
วัดคำ
อืม
เราก็สิเต็มที่แล้วแต่ว่าเราก็เป็นคนมีความอดทนสูงอยู่
ชะโนดน่ะ
อดทนสูงถือว่ามีความอดทนสูง
ลั่นตัวได้ปักธูปบอกปู่อยู่
อืม
บ่ได้ปักสิบอกความจริงนำก็ได้มีแต่บอกว่าสิตัดสายแล้วออกสิปลดสอยแล้วออกแล้วรถแสลพุ่นไปเอียงกับพี่
อืม
ภาชีพุ่นน่ะ
ไปอำเภอภาชีมันจักสิมันไปจักสิทางลั่นทาง
ไปได้จังไดเจ้าว่า
อ่า
เที่ยวอยู่แล้ว
เอ้าบ่ได้ว่าเล่นเที่ยวอยู่ในเพชรบูรณ์กรุงเทพมันบ่แม่นว่าบ่ได้เที่ยวนะเจ้าว่า
ก็ลงเข้าไปบักไก่เลย
อ่า
เออ
ก็เลยว่า
นี่แหละเขาว่า แนวบ่เห็นโตอย่าลบหลู่
แม่นอันนี้ข้อยบ่ได้ลบหลู่ข้อยจะมาข้อยก็
อืม อืม
ปักธูป
อืม
บอกปู่เอ้ยไปเด้อแต่ว่าอันนี้แล้วมาว่าโอ้มันบ่แม่นเด้อว่ะ
เคยปักตลอดได้นี่ปักตลอดสิไปไสมาไสสิเดินทางไปไสมาไสก็ทางปักตลอด
อืม
ข่อยชีวิตข่อยแย่มานี่รถข่อยบ่ถือกฎหมายมารถข่อยบ่ได้ต่อภาษี3 ปี 4 ปี
อืม
บริษัทเขานำข่อยตลอดเดี๋ยวนี้ยังนำข่อยบ่พอ
อืม
แล้วก็ว่ากรรมกับกรรมโพดกรรมเหลีย
อืมจำกับคำพูดกำเลือด
กรรมกับกรรมโพดกรรมเหลือข่อยก็ห้างเที่ยวข่อยก็ศูนย์ห้างเที่ยวข่อยก็ศูนย์ก็เฮ็ดแนวบ่แม่นเวลากลับไปก็
อ่า อืม
ไปขอโทษแล้วทำผิดแล้วเองก็มาขอโทษแต่ก็ไม่เคยโกรธสักครั้งแล้วว่ะ
อ่า
ไปบอกเลขปู่หนูบ่มีเงินไปหาหมอ หนูว่าขอเงินไปหาหมอ
อืม
199 เองจะซื้อทันไหมรีบกลับไป
อืม อ่า
บอก
มาเลขออก99ของยาน
แม่น
อืมไวๆใหม่ๆหมาดๆอืม
แม่น
บัดนี้มาเมื่อคืนนี่เป็นจั่งใดได้นอนบ่ได้ฝันบ่
ฝันอยู่เด้
ฝันได้ตัวเลขบ่
บ่
อืม
บ่ได้ตัวเลขฝันเห็นหน้าเห็นเป็นปู่
อืมฝันเห็นเป็นปู่
บ่น่าจะเป็นปู่บุญมีเพราะว่าเวลา
หามาเปิดให้ลูกเนี่ย
อืม ค่ะ เปิดไว้เลย
อันลูกค่อย
เปิดดวงเศรษฐีเปิดหยังก็คือว่าเกจิอาจารย์ดังๆเพิ่นวนมาสวดให้ตลอด
อ๋อ
ค่ะบ่ได้ว่าตั้งแต่ปู่บุญมีเด้เพราะว่าบ่ว่าจะเป็นปู่สามพันตาปู่พุ่นน่ะ พระครูอุดอดุลมื้อนั้นเพิ่นวนเวียนมาทางนี้เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดให้
อ๋อ
ซอยเฮ็ดซอยแอดมินเฮ็ดแล้วก็ปู่บุญมีของแท้พร้อมได้บัดนี้
อันนี้ก็ อันนี้ก็ยังว่าโอ้ยหมาอ้าวพูดแล้วก็ขนลุกเนาะ
อืม อืมอืม
โอ้ยกับหมาก็ให้ค่อยมีบุญวาสนาได้มีโชคมีลาภมีเงินให้ค่อยได้
วันที่ 10 นี่นัดเล่าวันที่10 ให้เราขึ้นมานี่วันที่10ปู่บุญมีของแท้อันนี้
อ๋อ อ๋อ
เป็นศิษย์สายาคล้ายๆกับว่าเป็นปู่สวงนะ ปู่บุญมีของแท้ร่างหลวงปู่สวงนะ
โอ้
มาซอยรักษาคนมาซอยเป่าผู้ใดอ่อนเปียเสียขาผู้ใดถือคงถือของผู้ใดถือนั่นถือนี่ผู้ใดอยากได้ผัวคืนเมียคืนก็อยากมาพ้อโตเป็นๆก็ให้มาวันที่3เอ้ยวันที่10 10ที่สิฮอดนี่10วันอังคารนี่
ทุกเดือนนี่น่ะ
เออ10วันอังคารคือวันพุธนี่ล่ะ10สิฮอดนี่วันที่10เดือนนี้ล่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึงไปนี่ล่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะถ้าบอกอยากพ้อปู่ฤาษีบุญมีของแท้
นี่ก็วันที่4ที่5เลยดิ
ร่างหลวงปู่สวงมาซอยปัดซอยเป่าเนาะค่ะผู้ใดอยากได้ลูกคืนผัวคืน เมียคืนหรือว่า ดวงบ่ดีอยากให้เพิ่นเฮ็ดให้ดวงดีหรือผู้ถือเข้าถือของมั่นใจว่าเจ้าของบ่ปกติ ให้เดินทางมาหาเราวันที่10เพราะว่าแอดมนต์เรามาวันที่10เด้ มามื้อเดียวแล้วก็รับแขกยาวเลยเข้าไป
อ๋อ
ต่อคิวมาต่อคิวเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิเดินทางมา ก็เดินทางมา รับแขกวันที่10เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากดวงดีก็ลองมาวัดกันเบิ่งเนาะค่ะว่าสิดีแท้หรือบ่ดีแท้ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะค่ะอย่าให้ไผเว้าได้เนาะค่ะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นก็บ่ทอมือค้ำเนาะค่ะพี่น้องเด้อต้องมาเบิ่งด้วยตัวเองเนาะค่ะ อยากรู้อยากเห็นหยังมาถามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้อง คันเพิ่นได้เบิ่งว่าไปนั่งอยู่เฮือนเด้อค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นปู่สามพันตาเนาะค่ะปู่บุญมีหรือเอ้ยปู่บุญมี ของแท้นะคะปู่บุญมีของแท้นะคะร่างหลวงปู่สวงนะคะมาซอยเป่า นะคะผู้ย่างบ่ได้ก็ให้ย่างได้นะคะผู้อ่อนเปียเสียขาก็ให้ดีขึ้นนะว่าต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องมาพบมาพ้อด้วยตัวเองวันที่10นะคะพี่น้องเด้อขอฮาโรโปข้าว บอกวันที่10นะคะมาพบมาพ้อกับปู่บุญมี ของแท้นะคะที่เดินทางมารักษาคนอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเดินทางมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อกราบเรียนเชิญจ้ะ เพิ่นดวงดีขึ้นแม่นบ่คุย
จ้ะเพิ่นดีขึ้นอยู่เด้แต่ว่า
โอ้
เพิ่นสิมาอยู่เด้
อืม
ส่วนกันก็ข่อยว่าอยู่สิมาเดือนหน้ามั้งเดือน
ค่ะ อืม
แต่ว่าหันข่อยได้มานี่ก่อนแล้ว
ค่ะค่ะ เอาก็ หมุนเวียนกันไปเนาะ
แม่เพิ่นดีขึ้นอยู่
ผู้ใดว่างก็มา ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะความคืบหน้าเนาะค่ะเสากะตั้งใกล้สิครบเบิดคุเสาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะซึ่งทางสร้างก็สิได้ ดำเนินการเนาะค่ะ รอเสา ต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องหลายๆเด้อค่ะที่ ร่วมแรงร่วมศรัทธาเนาะค่ะตอนนี้ก็ได้ จอง เป็นเจ้าภาพจีบบัวนะคะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็มีเจ้าภาพติดต่อมาแล้วนะคะพี่น้องเนาะว่า ขอจอง จีบบัวนำเด้อแอดนะคะซึ่งฐานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ องค์ปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องค่ะเหลือแต่ จีบบัวนะคะพี่น้องค่ะสิแต่งให้มันสดสวยงดงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่แหละค่ะทางทีมงานสร้างเพิ่นก็พักอยู่พูนค่ะพี่น้องค่ะเศร้าห่มเศร้าเงาอยู่พุ่นเนาะค่ะแดดฮ้อนแห้งค่ะพี่น้องค่ะแดดฮ้อนแห้งคัก ค่ะก็ใกล้ความจริงแล้วค่ะพี่น้องค่ะเสาตั้งใกล้สิครบหมดทุกเสาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะจะได้ทำการรอต่อไปนะคะพี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อค่ะพี่น้องแอดซูมได้นี่พี่น้องให้มา เห็นไกลๆนะคะซึ่งแดดฮ้อนคัก โทรศัพท์ถ่ายได้เทื่อละ 2-3 นาทีเต้นออกเลยค่ะพี่น้องมันฮ้อนแห้งนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาไปย่าง ค่ะนี่ค่ะสร้างกำลังตั้งเสาขึ้นใกล้ครบแล้วนะคะสูงแห้งนะคะพี่น้องเด้อเสาต้องเอาเนื้อพระพุทธรูปนะคะพี่น้องเนาะซึ่งปู่เพิ่นจะได้อยู่ในห่มเนาะค่ะปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้องเด้อค่ะลม วีวีมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ FC แฟนช่องนะคะผู้ใดขายที่บ่ทันได้ได้นะคะหรือว่าสิมาบะมาบ่นอีหยังเนาะค่ะก็มาบ่นกับปู่ใหญ่เพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อโดยเฉพาะเรื่องขอที่ขอขายที่ขายทางเนี่ยนะคะสิได้ผลเร็วกว่าหมู่นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ จังใดก็เข้ามาจุดธูปขอพรกับปู่เทพประทานพรเฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขับรถท่านได้ออกฮอดวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC แฟนช่องทางขอนแก่นเนาะค่ะ ก็ได้มีผู้ติดต่อซื้อมา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จหลายๆท่านเนาะค่ะ ที่ได้เดินทางมาถ้ำหมาจอกนะคะ ก็ลองมาขอพรกับปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะ กะฮาโลโปรข่าวบอกนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 10 นะคะ ปู่บุญมีของแท้นะคะ สิได้มาเป่าหรือว่ามารักษานะคะพี่น้องค่ะ หรือว่ามาให้ FC แฟนช่องเนาะค่ะ มาปรึกษาหารือเพิ่นเนาะค่ะ ว่าติดขัดอันใดเนาะค่ะ มันนานรวยแท้เนาะค่ะ มาปรึกษาหารือเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันที่ 10 เด้อค่ะ เดินทางมาได้เนาะค่ะ วันที่ 10 สิฮอดนี่แหละค่ะพี่น้อง อีก 3-4 มื้อนี่แหละค่ะ จังใดก็เดินทางมาปรึกษาหารือกับปู่บุญมีของแท้นะคะ ซึ่งเป็นร่างของหลวงปู่สวงเฮาเนาะค่ะ มาได้รักษาคนเนาะค่ะ ประเภทเป่านี่ให้ว่าหายกับปากนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ลองมาเบิ่งดูค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเป็นจังใดนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ วันที่ 10 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ของถ้ำหมาจอกก็อย่าลืม 852 นะคะพี่น้องเนาะ งวดสิมานี่นะคะพี่น้องค่ะ 852 เม็ดเดียวนะคะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวยสุผู้สุคนนะคะพี่น้องเนาะ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง ก็ขอให้พลันสำเร็จ พลันสำเร็จในเร็ววันนะคะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ